ด่วนนะคะ กคศค่ะ มีไฟเขียวเลยนะคะ อนุมัติให้ครูที่อยู่สังกัดการศึกษาพิเศษ สามารถใช้เวลาเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นนะคะ สามารถสอบบรรจุครูผู้ช่วยกรณีพิเศษได้เลย
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และไปสู่หนึ่งแสน sub กัน
ซึ่งปกติเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าสังกัดอื่นอ่ะต้องใช้เวลาครูผู้ช่วยอ่ะถึง สาม ปีถูกไหม แต่เนื่องจากทำไมสังกัดการศึกษาพิเศษถึงใช้เวลาแค่ สอง ปี เพราะว่าเขามองว่าครูการศึกษาพิเศษเนี่ยจะต้องดูแลเด็กๆนะคะ ที่เป็นแบบเด็กด้อยโอกาส เด็กพิการ เด็กพิเศษอ่ะมันหนักอยู่แล้ว แล้วนอกจากนี้เขาก็ต้องสอนในงานภาระสอนปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ถ้าเกิดว่ามันใช้เวลาถึง สาม ปีอ่ะ มันก็จะมีคนที่มาสมัครครูอ่ะน้อยในสังกัดการศึกษาพิเศษนะ ที่เข้าเกณฑ์สอบกรณีพิเศษอ่ะ สุดท้ายกคศเลยตัดสินใจจ้า ก็บอกเอาอย่างนี้จะได้ไม่เสียเวลา เธอก็เอาอย่างนี้ไปเลยละกัน เหลือเวลาแค่สองปี โอเคไหม แต่ทีนี้เกณฑ์อ่ะเราก็ต้องมานั่งดูกันว่าเออ เกณฑ์อ่ะใครที่แบบมีสิทธิ์ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะมีสิทธิ์เนาะ อันดับแรกอ่ะคือคุณอ่ะจะต้องอยู่สังกัด สำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษก่อน อันดับแรกนะ ต้องอยู่แบบนี้ก่อน สอง คุณน่ะจะต้องเป็นพนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ หรือครูสอนศาสนาอิสลาม หรือวิทยากรอิสลามศึกษาตามประกาศนะคะ ที่อยู่สังกัดในโรงเรียนรัฐบาล โอเคป่ะ หรือพนักงานจ้างเหมาบริการครูอัตราจ้างหรือลูกจ้างชั่วคราวจากเงินงบประมาณหรือเงินรายได้ของสถานศึกษาก็ได้ โอเคไหม แต่ จะให้สิทธิ์เนี่ยนะ จะต้องแบบเหมือนกับมีภาระงานสอนตามคำสั่งหรือสัญญาจ้างอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือคืออาจจะเป็นแบบอย่างหนึ่งเป็นพนักงานบวกกับลูกจ้างอ่ะรวมกันอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมแบบเป็นลูกจ้างรวมกันไม่น้อยกว่าสองปี นับจากวันรับสมัครวันคัดเลือกวันสุดท้ายถึงจะมีสิทธิ์ที่จะได้สอบกรณีพิเศษของสังกัดการศึกษาพิเศษนะ และสิทธิ์เนี้ยจะให้เฉพาะปีสองห้าหกหกเท่านั้น <laughs> ปีอื่นไม่รู้ให้หรือเปล่าแต่ให้แค่หกหกโอเคไหม ซึ่งก็ถือว่าฟังข่าวนี้ก็เป็นข่าวดีนะคะวสิบเจ็ดสำหรับสำนัก สังกัดการศึกษาพิเศษนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูนะคะ ที่จะได้สอบกรณีพิเศษสองปี ส่วนสังกัดสพท สังกัดอาชีวะไม่ต้อง ไม่มีสองปีนะจ๊ะ ก็สามปีเหมือนเดิม ไม่ต้องงอแงสามปีเหมือนเดิมนะจ๊ะอ่ะใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจนะคะ